สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันจันทร์ที่ 7 สิงหาคม 2566 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,532.51 จุด บวกเพิ่มขึ้นมา 2.05 จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น 0.13% มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ 46,000 ล้านบาทเศษๆโดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มธนาคาร พลังงาน ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ และก็กลุ่ม ICT ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มค้าปลีก แล้วก็กลุ่มขนส่ง โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของ BBL ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 2.68% ก็มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาส 3 ปี 66 นี้จะเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง ก็คือคาดว่าจะเพิ่มขึ้นมา 55% year on year แล้วก็เพิ่มขึ้น 5% Q on Q แล้วก็ปีนี้คาดว่ากำไรจะเติบโตได้แรง 55% ทางด้านของไทยคม ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 6.67% ก็ได้รับแรงหนุนมาจากบริษัทนั้นมีการเปิดเผยว่าได้รับงานจากลูกค้าดาวเทียมรายใหญ่จากฝรั่งเศส ทางด้านของ Stake ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.67% STPI บวกขึ้นมา 9.42% ก็ราคาหุ้นนั้นเก็งกำไรขึ้นมาจากประเด็นการเมืองทางด้านของ TU ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 2.26% หลังจากที่รายงานผลประกอบการไตรมาส 2 ปี 66 นั้นกำไรสูงกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ ทางด้านของ RPH ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.17% หลังจากที่รายงานผลประกอบการไตรมาส 2 ปี 66 นั้นกำไรลดลงไป 21% year on year แต่ว่าทางด้านของบริษัทนั้นมีการระบุว่าเตรียมที่จะรุกเข้าในส่วนของบริการด้านความงาม แล้วก็คาดว่าไตรมาสที่ 3 นี้จะเป็นช่วงของ High Season ได้แรงหนุนมาจากผู้ป่วยชาวต่างชาติมาช่วยหนุนทางด้านของพอร์ตทางด้านของแกรมมี่ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 9.34% ก็ได้รับแรงหนุนมาจากการที่บริษัทนั้นเตรียมที่จะ spin off ทางด้านของบริษัทลูกก็คือ GMM Music เข้าจดทะเบียนในตลาดหุ้น ซึ่งก็จะเป็นการระดมทุนเพื่อที่จะนำมาสร้าง New Music Economy ทางด้านของ ILM ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 0.33% ก็มีการเตรียมที่จะเปิด Community Mall ที่ชื่อว่า Little Walk กรุงเทพกรีฑาซึ่งก็จะทำให้บันทึกรายได้ ได้ในช่วงของไตรมาส 3 ปี 66 นี้ ทางด้านของ PRM ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 2.34% ก็คาดว่ากำไรในไตรมาส 2 ปี 66 นี้จะเติบโตได้ year on year แต่ว่าอาจจะลดลงไป Q on Q ส่วนทางด้านของ 7 Up ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 8% ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่าในปีนี้ทุกธุรกิจนั้นจะเติบโตได้อย่างโดดเด่น หนุนจากท่องเที่ยวที่มีการฟื้นตัวกันขึ้นมาทำให้มีการใช้ก๊าซ LPG แล้วก็น้ำมันกันมากขึ้น นอกจากนี้ก็ยังมีการเตรียมที่จะตั้งสถานีบริการ EV อีก 2-3 แห่ง ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ CP Extra ราคาหุ้นติดลบไป 3.01% ก็คาดการณ์กันว่ากำไรสุทธิในไตรมาส 2 ปี 66 นี้จะลดลงไป 5% year on year แล้วก็จะลดลงไปอีก 31% Q on Q ทางด้านของ SISB ราคาหุ้นติดลบไป 3.50% ก็มีการคาดการณ์กันว่ากำไรในไตรมาส 2 นี้อาจจะต่ำกว่าที่ประเมินกันเอาไว้ก่อนหน้านี้ ก็มาจากค่าใช้จ่ายที่เพิ่มเติมกันขึ้นมา ทางด้านของ PSL ราคาหุ้นติดลบไป 3.39% หลังที่รายงานงบไตรมาส 2 ปี 66 นั้น ปรากฏว่ากำไรต่ำกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ ทางด้านของสบายเทคโนโลยี ราคาหุ้นติดลบไป 2.65% ก็คาดว่าเป็นการขายทำกำไรอย่างที่ช่วงก่อนหน้านี้เก็งกำไร แนวโน้มงบไตรมาส 2 ปี 66 ที่คาดว่าจะเติบโตได้ดี นอกจากนี้ยังได้ข่าวหนุนมาจากทางด้านของ BBL นั้นได้มีการแต่งตั้งสบายเป็น Banking Agent ทางด้านของ ICHI ราคาหุ้นติดลบไป 4.05% ก็คาดว่าเป็นการถูกขายทำกำไรกันออกมาหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ราคาหุ้นปรับขึ้นมาแรง และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ